สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ได้นำคุณผู้ชมมาติดตามชมในเรื่องของสมุนไพรใกล้ตัวใครที่ปลูกพืชสมุนไพรไว้ที่บ้านก็จะได้เปรียบนะคะในเรื่องของสุขภาพ เราสามารถนำมาแปรรูปได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ จะให้คุณผู้ชมได้มาติดตามรับชมค่ะว่าสมุนไพรเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยวิธีไหนอย่างไรนะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนักวิชาการกันค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามเจี๊ยบมาด้านนี้นะคะ ที่นี่นะคุณผู้ชมคะก็เป็นศูนย์ฟื้นฟูนะคะ สุขภาพระบบธรรมชาติอยู่ที่ตำบลชากระบกค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านดร.วัฒนากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เข้ามาที่นี่ก็จะเห็นว่ามีศูนย์สมุนไพร
โอ้เยอะแยะเลย
เนาะ เยอะมากมายมีชื่อบอกด้วยมีสรรพคุณบอกด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีสมุนไพรอยู่ในบ้านตัวเองแล้วเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะท่านดร.
ค่ะก็เชื่อว่าทุกคนมีนะ
วัฒนา ค่ะ
<laughs> แต่เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำความรู้จัก
ค่ะ
อย่างเข้าใจแต่ก็ใช้กันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
รีเริ่มขึ้นมาได้อย่างไรในการให้ความสนใจเรื่องของสมุนไพรคะท่านดร.
โอ้ต้องบอกว่าเดิมทีเดียวอะตัวเองเนี่ยก็เป็นอาจารย์พยาบาลอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า
ค่ะ
จันทบุรี แล้วก็เป็นหัวหน้าภาควิชาการพยาบาลอนามัยชุมชน
ค่ะ
นะคะก็ ครั้งหนึ่งได้เคยเข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี
ค่ะ
เห็น เรียกว่า สิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำต่อข้าราชบริพารก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพ พระองค์ท่านก็จะนำ ข้าราชบริพารเนี่ยมาปลูกป่าปลูกต้นไม้ให้เป็นอาหารเลี้ยงสัตว์โดยสมุนไพร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็นำต้นไม้บางอย่างมาถักทอนะคะเช่นต้นกกเนี่ยมาทำเป็นเสื่อแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
โดยใช้สมุนไพรที่เรียกว่าต้นมะม่วงหาวมะนาวโหหรือว่าหนามแดง้
สมุนไพร โอ
นะคะที่ตำหนักของพระองค์ท่าน
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะต้นไม้ที่กล่าวไปเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จะเห็นได้ยากมากคือ
ยากมาก
จะแบบบางบ้านหรือว่าแม้กระทั่งเจี๊ยบเองก็ยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยรู้จักว่า มะม่วงหาวมะนาวโหต้นเป็นยังไงลูกเป็นยังไงทำไมถึงนิยมสมัยโบราณสมัยก่อนนะคะถึงนิยมที่ในนำมารับประทานค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าของที่มีหนามทุกตัวเนาะทุกสิ่งเนี่ยถ้ามีหนามหรือมีสิ่งที่เขาต้องป้องกันตัวเองเนี่ย จริงๆแล้วแสดงว่าเขามีคุณค่า
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ต้องปกป้องตนเองด้วยการที่ มีอาวุธประจำกายไว้ทีนี้ยกตัวอย่างต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนี่ก็เช่นกันนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเขาเองเนี่ยมีวิตามินซีสูงมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นสารมีสารที่ต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระองค์ท่านก็คงจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้แหละ
ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยก็อยู่ต่างประเทศมานาน 18 ปี แล้วพอได้กลับมาที่เมืองไทย ก็หาพื้นที่ที่สำคัญที่พระองค์เลือกคือที่จันทบุรี ตอนนั้น
ค่ะ
600 กว่าไร่นะคะ แต่ว่าใน 600 กว่าไร่เนี่ยก็ได้ทำทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ยังไม่มีไฟเลยนะคะ แล้วก็พยายามหาแหล่งน้ำทำอะไรให้เกิดความสมบูรณ์สมดุล วันนี้ที่สืบทอดมาเป็นเราได้เนี่ยส่วนหนึ่งจากที่พระองค์ท่านได้ลงพระปรมาภิไธยให้วิทยาลัยพยาบาลได้ทำการเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
12 มีนาคม 2508 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีตึกประชาธิปกมีตึกหลากหลาย แล้วก็ขยายผลมาจนถึงทุกวันนี้ลูกหลานเราก็เป็นพยาบาลที่มีคุณค่า
ค่ะ
แล้วก็ได้สืบต่อมาจากสถาบันที่เป็นอันดับ 3 ของประเทศนะคะ วันนี้ที่กลับมาทำสมุนไพรเพราะว่าคำตอบในทางด้านสาธารณสุขอาจจะไม่ได้ครบทั้งหมด
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆในสาธารณสุขนั้นจะมีมิติอยู่ใน4มิติก็คือเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาโรค และการฟื้นฟู
ค่ะ
สภาพ ทีนี้ในการรักษาโรคนั้นเป็นเรื่องของทางสาธารณสุขแผนปัจจุบัน
ทาง ค่ะ
นะคะ เช่นเลือดออกก็ต้องทำให้หยุดกระดูกหักก็ต้องทำให้ตรง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ใครเป็นลมก็ใส่ท่อออกซิเจนไปแต่นั่นหมายถึงปลายทางที่มีโอกาสที่ว่าจะต้องไปซื้ออากาศหายใจ
นั่นก็
ซื้ออาหารมา
ค่ะ
โดยซื้อจากโรงพยาบาลเนาะนะคะ แล้วก็ต้องไปซื้อเตียงนอนด้วย งั้นวันนี้ก่อนที่เราจะไปซื้อเตียงนอนกลับมาดู
ค่ะ
สิ่งที่เราเป็น
ค่ะ
นะใช้วิถีธรรมชาติ
ค่ะก็จะมีพืชสมุนไพรเนาะ
นะ งั้นเพื่อพวกกระดูกพวกดีก็เป็นสมุนไพร ต้นไม้ก็เป็นสมุนไพร งั้นในสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ในนี้ เราเอามากินสดได้ เช่นตะไคร้อย่างเงี้ย กินสดได้
อ๋อเดี๋ยว นะคะอันนี้คือใกล้ตัวมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะนะคะตะไคร้
นอกจากกินสดได้ ใช่ ตะไคร้ ขมิ้นเป็นยาวิเศษมากเลยนะ ขมิ้นปลูกเองได้
ขมิ้น ค่ะ
นะคะเพราะที่บ้านนี่ทำเรื่องของออร์แกนิกหรือว่าสารอินทรีย์เนี่ยมาประมาณ 20 กว่าปีแล้ว นะคะ 20 กว่าปีก็คือจริงๆตั้งแต่พ่อเนาะเพราะว่าเราไม่นิยมเอาสารเคมีมาใส่มะกรูด
ค่ะ มะกรูด
แล้วก็ปลูกเองอัญชันอย่างเงี้ยเราทำเองเพื่อให้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
มีคุณค่ากับตัวเราก่อน
ค่ะ
กับครอบครัวเราก่อนนะคะจริงๆแล้วต้องช่วยกันอนุรักษ์ยกตัวอย่างตัวเด็ดๆเนี่ย คนทีสอ
โอ้นี่ตัวเด็ด
นะหลายคนเรียกต้นดินสอนะ
ค่ะ
แล้วก็ บางทีก็เรียกผีเสื้อน้อย จริงๆแล้วคนชายทะเลเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ได้เปรียบสมัยก่อนนะเพราะเวลาที่กิน
ค่ะ
ปลาพล่าของกึ่งดิบกึ่งสุกเขาจะกินพวกนี้ก็ไปเพราะตัวนี้นี่ไล่พยาธิทุกชนิดทั้งตัวแบนตัวกลม
อ๋อเรากินสดได้เป็นใบเด็ดสดได้เลย
ใช่ไล่ตัวเลยนะแต่ว่าถ้าจะไล่ไข่ด้วยก็ต้องควรจะกินใบขาอ่อน นะคะก็ถือว่าถ้ากินผสมผสานกันไปเขายังไปทำขนมได้ด้วยนะแต่วันนี้
ค่ะ
เราเอามาทำสบู่
ไหนคะ
นะทำสบู่
อ๋อ เราสามารถแปรรูปสมุนไพรได้เนาะ
เรามา ทำครีมนวดผม
ค่ะ
แชมพูสระผม ครีมอาบน้ำถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มคนทีสอซึ่งจริงๆแล้วผสมผสานกับขมิ้นกับมะกรูดอะไรไปด้วย
โอ้ได้หลายตัวเลยนะคะ ค่ะ
นะคะเพราะว่า
ก็มีส่วนผสมของสมุนไพรที่หลากหลาย
จริงๆแล้ว แต่ตัวนี้ตัวหลักที่ใช้เข้าไปแล้วเนี่ยหลายคนติดใจแล้วก็บอกว่าโอ้โหเหมือนสปาหน้าเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็น
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแล้วก็
ส่วนหนึ่งที่ทำออกมาเนาะ
นี่น้องยังมีอีกยังมีอีกนี่คนนี้ตัวนี้
ค่ะ โอ้
โกด บ้านเรานี่ปลูกไว้เยอะนะ
ค่ะ
จะเห็นว่าแมลงก็ไม่อยากจะกิน นะเพลี้ยอะไรต่างๆก็ไม่อยากจะมา
ทำไมคะ ทำไมเขาไม่กล้าเข้าใกล้เลยคะท่านดร
ก็แสดงเขาเป็นตัวสำคัญไงใครเห็นก็คุ้มครองหมดอะนะคะ
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องบอก
ชื่อเรียกอะไรนะคะ
โกดจุลาลำพา
โกจุราลัมพา
ค่ะบางคนบอกว่ากินแค่เป็นผักแนมเอาผักแนมก็ได้ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ไปรวมกับโกดสารพัดโกดไปทำยาหอมยาลมยาดมยาหม่องได้หมดเลย
ค่ะ อ๋อ ก็เหมือนทานสดได้นะคะค่ะ
นะคะ ใช่แล้วเวลาที่ตากแห้งนะก้านนี่แข็งปุ๊กเลยนะ
นั่นแหละค่ะเป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณประโยชน์นะคะแล้วก็สามารถที่จะนำมาแปรรูปได้หลายๆอย่างเลยเหมือนกัน
แต่ มีคุณค่ามาก ค่ะ จ้ะจ้ะ
อย่างที่เห็นชาใบ คนทีสออ๋อมีด้วยเหรอคะอ๋อ
อ้าวนี่ไงทำเป็นชาได้เพราะว่านอกจากหอมเย็นแล้วยังช่วยระบายด้วย นะก่อนที่จะทำหรืออะไรเนี่ยเราก็เอามาหมักก่อนเนาะ
อืม ค่ะ
เอาน้ำหมักส่วนหนึ่งนะมาแช่เขาแล้วก็ตากให้แห้ง
ก็เป็นการปรับสมดุลฮอร์โมนเนาะบำรุงร่างกายค่ะ
เป็นปรับสมดุล ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ
เยอะเยอะเยอะ
ราคาอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อต้นรายการเนี่ยที่บอกว่าต้นมะม่วงหาวมะนาวโหเราก็สามารถนำมาแปรรูปได้ใช่ไหมคะท่านดร.วัฒนาคะเนี่ยค่ะอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ลองชิมดูไหม ลองชิมดูไหม
ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะ
นี่ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเรานี่คือเป็นศิษย์เอกของสมเด็จ
อ๋อก็จะได้สูตรนี้มา
<laughs> ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้า ค่ะค่ะ
ด้วยความกลมกล่อมของ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
มะม่วงหาวมะนาวโห ถ้าทานผลสดก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ทานผลสดก็ได้ได้วิตามินซีเต็มๆ
อ๋อแต่ถ้ามาแปรรูปแบบนี้ก็ยังได้วิตามินซีใช่ไหมคะ
นะคะ วิตามินซีก็ได้จากการที่เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนแปรรูปให้เปรี้ยวมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้เป็นการแช่อิ่ม
อืม ค่ะ แช่อิ่ม
แช่อิ่มก็ได้วิตามินตัวอื่น
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ก็มาแปรรูปได้เนาะรักษาคุณภาพได้
ค่ะก็เก็บไว้ได้นาน อันนี้เก็บไว้ได้เป็นปีนะคะแต่ว่าควรเก็บในตู้เย็นนี่ผลไม้ต่างๆเนี่ยเราถือว่าเป็นสมุนไพรทั้งหมด
ค่ะ
อย่างขิงอย่างเงี้ยช่วยระบายอย่างดีช่วยลดอาเจียนนะคะพืชผักบ้านเราถ้าเราช่วยกันดูแลโดยการที่ใช้ดูแลตั้งแต่ต้นทางก่อนเนาะต้นทาง
อืม
ว่าดินดีน้ำดีก็จะทำให้อากาศดีผู้ปลูกก็ปลอดภัย
นั่นแหละเป็นของดีที่อยู่ในบ้านเรานะคะ
ของ นี่เป็นหลักเลยนะ
ก็เป็นหลักเลยนะคะสามารถที่จะปลูกรับประทานได้พืชผักสวนครัวที่บอกไปตะไคร้อัญชันขมิ้นชัน
ค่ะ จ้ะ
พืชสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะปลูกเพิ่มมาในเรื่องของสมุนไพรที่ท่านอาจารย์บอกไปก็คือจะเป็นพวกโกจุลาลัมพา
อือฮึ
คนดีสอและมีอีกหลายๆอย่างค่ะต้องมาศึกษาเรียนรู้กันที่นี่
ต้นดินสอ โอ้ต้องมาเอง
ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาที่ศูนย์นี้ได้
ก็จริงๆนะถ้าที่บ้านมีก็พยายามใส่ใจ
อ๋อ
สิ่งที่ตัวเองมีให้มากที่สุด
ค่ะ
และตัวที่เป็นตัวเอกอีกตัวหนึ่งก็คือโหระพานะคะต้มดื่มได้ที่สำคัญคุณสมบัติของเขาเนี่ย ทำให้การยับยั้งการเกิดของไวรัส ได้มีการทดลอง ไวรัสที่สำคัญคือ HIV
ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมาก อันนี้มันเป็นทั้งงานวิจัย แล้วก็เป็นงานทางวิชาการที่ได้ทำการทดสอบมาโดยผู้รู้นักวิชาการไปแล้ว
ค่ะเรามีการวิจัยแล้วนะคะสำหรับทางด้านของสาธารณสุขเนาะ
นะคะแล้วก็ออกฤทธิ์ งานของเราก็มีการแปรรูปให้มาเป็น ชาโหระพา
ค่ะก็ดื่มชงง่ายแต่ทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปติดตามรับทราบถึงผู้ที่มีส่วนร่วมกันก่อนนะคะถึงการแปรรูปสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอาหารต่างๆอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นซึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราติดตามชมกันค่ะ
นะคะก็เก็บไว้ได้ ชงได้ จ้ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวาสนาเดชศักดิ์กุลนันท์นะคะ อดีตเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ลาออกมา จากราชการแล้วแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ได้ติดตามดร.วัฒนาบันเทิงสุขนะคะ ในการที่จะใช้พืชผักสมุนไพรและอาหารเป็นยานะคะ ถามว่าทำไมดิฉันจึงหันมาสนใจเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ครั้งหนึ่งลูกชาย ป่วยเป็นภูมิแพ้อย่างรุนแรงนะคะ แพ้อาหารทะเล แพ้แป้งสาลี แพ้ถั่วทุกชนิด แพ้เครื่องปรุงในตลาด แพ้อาหารที่แปรรูปทุกชนิดนะคะ พาลูกชายเนี่ยค่ะ ไปรักษาที่คลินิก แพทย์เฉพาะทางในการรักษา ภูมิแพ้ เรารักษากันไปจนสุดทาง สุดท้ายคุณหมอบอกดิฉันว่า คุณวาสนาครับ น้องเนี่ยคงจะต้อง on สเตียรอยด์ไปตลอดชีวิตนะครับ พอได้ยินคำว่า on สเตียรอยด์ตลอดชีวิตนะคะ ดิฉันไม่ happy ถามว่าทำไมไม่ happy คำว่าสเตียรอยด์หลังจากที่เราต้องกินมาแล้วเนี่ย มันไปกดภูมิของเรา ภูมิแพ้ของเราที่มากเป็นมากอยู่แล้วเนี่ย มันจะยิ่งเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกระดูกก็จะผุ ปัญหาอื่นๆจะตามมาเยอะแยะไปหมดเลย ดิฉันหันกลับมาดีท็อกลูกด้วยพืชผักสมุนไพร โดยใช้สมุนไพรพื้นบ้านนำมาเป็นยาทำอาหารสดๆให้ลูกทานทุกวัน แล้วก็ทำใส่แพ็คให้ไปทานที่โรงเรียนด้วย ในเวลา1 ปีนะคะ ลูกชายดิฉันหายเป็นปกติ ไม่แพ้อะไรจนถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันอายุ 33 แล้วนะคะ แต่เดิมเขาแพ้ประมาณอยู่ม.2 ม.3 แพ้ขนาดที่ว่าโรงเรียนประจำเนี่ยโทรมาบอกดิฉันว่าคุณแม่ครับ ลูกกินกะเพราหมูสับ บวมหมดทั้งตัว เลี้ยงลูกไม่ไหวคุณแม่ช่วยเอาลูกไปเลี้ยงเองนะคะ ดิฉันต้องเอาลูกกลับมาเรียนที่ระยองเดิมเรียนที่ชลบุรีโรงเรียนประจำพอเรียนที่ระยองเสร็จก็อย่างที่ว่านะคะใช้พืชผักสมุนไพรและอาหารเป็นยาทั้งหมดนะคะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ผักตลาดจะใช้ผักพื้นบ้านต่างๆนานานะคะ ตำลึงใบแต้ว ผักพื้นบ้านทุกชนิดนะคะ และหลังจากนั้น รู้สึก happy มากสิ่งที่ใครๆว่ายากทำไม่ได้มันกลับทำและพลิกขึ้นมาได้นะคะสามารถหายแล้วมีชีวิตเป็นปกติสุขคนทุกคนนะคะก็ต้องการอะไรต้องการมีความเป็นปกติสุขในชีวิตใช่ไหมคะสุขแบบธรรมดาธรรมดาเมื่อความธรรมดาหายไปเราก็จะเกิดความทุกข์ตั้งแต่นั้นมาดิฉันหันกลับมาสนใจพืชผักสมุนไพรต่างๆนะคะได้ติดตามท่านดร.วัฒนาไปในการช่วย ดูแลคนไข้พูดคุยอะไรก็แล้วแต่นะคะได้ตามท่านไปครั้งแรกเนี่ยตามไปเพราะอะไรตามไปสังเกตการค่ะว่าสิ่งที่ท่านพูดจริงหรือเปล่านะคะแต่หลังจากนั้นแล้วคำตอบแจ้งใจว่าใช่แล้วก็หันมาเดินทาง เต็มสูบนะคะ สิ่งหนึ่งที่ท่านใช้ก็คือน้ำผักปั่นในการดูแลรักษาคนไข้ซึ่งทุกคนสามารถทำกินเองได้นะคะปลูกอะไรไว้เอามาปั่นกินเลยค่ะแต่รสชาติจะเป็นยังไงคุณก็ปรับเอาตามนั้นนะคะ แล้วพืชผักสมุนไพรเราก็ต้องไม่เลือกที่ ใช้เคมีขายในตลาดมากๆที่เป็น mass product เราก็ไม่ซื้อเราซื้อผักบ้านๆที่เรามั่นใจว่า เขาปลูกโดยใช้ วิธีธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ซึ่งดิฉันพบเองแล้วว่า หายจริงๆเนี่ยจากสิ่งเหล่านี้นะคะดิฉัน ไปช่วยงานดร.วัฒนานะคะท่านสอนเรื่องการทำน้ำผักปั่นในครัวเรือนเพื่อบำบัดรักษาทุกคนค่ะจำเป็นต้องกินนะคะถ้าเรากินผักมากๆเนี่ยร่างกายเราจะแข็งแรงไม่ป่วยนะคะก็มีคนคนหนึ่งก็เข้ามาบอกว่าพี่ครับผมทำงานอยู่โรงงานเนี่ยนะครับเช้าก็ต้องไปแล้วเย็นก็กว่าจะกลับมาก็ค่ำและแถมยังมีแม่อีกได้ คุณแม่แก่ๆที่ติดเตียงอีกผมเหนื่อยมากพี่ช่วยทำยังไงได้ไหมครับให้ผมเนี่ยสามารถมีตัวช่วยง่ายๆแค่ชงเช็คก็จะสามารถให้คุณแม่ดื่มได้นะคะทดแทนกับการที่เราจะต้องทำเองทุกอย่างนะคะอันนี้เป็นการต่อยอดแล้วดิฉันเนี่ยนำสิ่งนี้ไปทำงานวิจัยที่สถาบันเจ้าคุณทหารลาดกระบังเห็นสิ่งที่ท่านดร.ทำสิ่งที่ดิฉันทำ เขาให้ความร่วมมือวาสนาเธอจะเก็บสิ่งนี้ไว้เฉยๆไม่ได้เธอจะต้องทำสิ่งนี้ออกมาเป็นงานวิจัยและที่ดีที่สุดคือนำขายออกสู่ต่างประเทศนำเงินตราเข้ามาแล้วแต่ว่าโอกาสจะถึงเมื่อไหร่นะแต่ตอนนี้เราหวังว่าทุกคนในประเทศเราเนี่ยจะมีสุขภาพแข็งแรงจากการได้ ทานผักผลไม้อย่างน้อย 400 กรัมต่อ 1 วันนะคะ ทีนี้ช่วงที่เราทำงานวิจัยเราทดลอง freeze นั่น dry นี่ใช้กระบวนการ freeze dry นะคะ ดิฉันก็เอาผักเฉยๆเนี่ยเอาไปทดลอง freeze ดู freeze dry ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ก็ปรากฏว่ามันก็ได้ผงผักออกมาเป็นสีเขียว แล้วก็สวย ดิฉันก็เอาไปลองทำในบ้าน ลองทำโจ๊ก ก็อร่อยมากเลยค่ะ เด็กๆก็ทานกันได้นะคะ ดิฉันก็คิดอีกว่าเอ๊ะเราทำยังไงให้เด็กเนี่ยได้ทานผักให้มากขึ้น ดิฉันก็พัฒนาไปเป็นขนมปังนะคะ ขนมปังอันนี้เป็นขนมปังที่ใช้ผัก กับผักผงอะค่ะ ผสมกับเนื้อแป้งนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ตามที่เด็กๆอยากทาน อาจจะเป็นถั่ว อาจจะเป็นลูกเกดอาจจะเป็นผลไม้แห้ง หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะคิดสูตรและพัฒนามันขึ้นมา แต่รสชาติอร่อยใช้ได้เลยทีเดียว ทุกวันนี้ที่เราป่วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากินผิดค่ะ เรากินสารเคมี กินสารปรุงแต่ง กินอาหารแปรรูปมากเกินไปนะคะ มันไปทำปฏิกิริยาต่างๆทำให้เราป่วย คุณกินอะไร คุณก็เป็นสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณกินผักผลไม้เนี่ยนะคะ ร่างกายคุณจะแข็งแรงนะคะ แม้จะป่วยไปแล้วก็แข็งแรง แม้ยังไม่ป่วย คุณก็จะได้รับการปกป้องจากธรรมชาติ สีเขียวเหล่านี้ สีแดงเหล่านี้ ที่ธรรมชาติสร้างมาจริงๆ ไม่ต้องเติมแต่งใด ๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
รับทราบกันไปแล้วค่ะท่านดรคะถึงการแปรรูปสมุนไพรที่นำมาเป็นขนมปังให้เรารับประทานได้เนาะกับพวก ผักผลไม้เนี่ยที่สำเร็จแบบนี้ก็คือเป็นแนวทางที่ดีนะคะพกพาง่ายไปตรงไหนก็ดื่มชงได้ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ ตรงด้านหน้าของเราเนี่ยคือการแปรรูปมาจาก
ค่ะ
ของสดและทีนี้ว่าเรามีของที่หลากหลายอย่างเงี้ยใช้ไม่หมดอ่ะ
ค่ะ
ก็เอามาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่านั้นเราจะเห็นว่ามีขนมปังด้วย
อืม ใช่
ขนมปังนี่ก็คือส่วนผสมนอกจากจะเป็นแป้งที่ต้องเอามาทำขนมปังแล้วก็จะมีผักผง
ค่ะ ค่ะใช่
นะคะผักผง
ค่ะนี่ก็จะเป็นการมิกกันเนาะของการนำสมุนไพรมารวมกันให้เป็นอาหารนะคะแต่ว่าทางด้านของท่านดรคะในเรื่องของพืชสมุนไพรเนี่ย
เป็นมิตรกัน ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นของดีใกล้ตัวเรานะคะสามารถปลูกได้ทุกที่เลยในบ้านของเราจะปลูกอะไรจะรับประทานอะไรปลูกได้ แนวทางคาดหวังในอนาคตเกี่ยวกับพืชสมุนไพรแบบนี้ค่ะเราจะขับเคลื่อนหรือเดินหน้ามีความสำคัญยังไงในปัจจุบันนี้บ้างคะ
พวกเราคนไทยเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก นะคะปลูกอะไรก็ขึ้นง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองข้ามสิ่งเหล่านั้นในความง่ายจะกลายเป็นความยากของการรักษา นะคะ ความเชื่อเนี่ยถ้าขาดองค์ความรู้ก็เป็นความหลงที่ศรัทธาแล้วก็ผิดพลาดได้ง่ายนั้นเมื่อเกิดความเชื่อมันก็เป็นความดีส่วนหนึ่งนะแต่หาความรู้ใส่ตัวด้วยนั้นความรู้มีอยู่รอบตัวเพราะเดี๋ยวนี้ Google ถ้าจะดูก็ต้องดูแล้วต้องสังเคราะห์ให้เป็นเลือกหยิบมาใช้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยของที่เป็นแพทย์แผนไทยสมัยก่อนที่ก็ส่งต่อมาเนี่ยเชื่อถือได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าทุกคนที่กว่าจะเป็นหมอที่จะดูแลคนอื่นนะจิตใจดี นะคะแล้วก็มีของดีๆที่จะ
อืม
มอบให้กับลูกหลานแล้วส่งต่อืให้นั้นก็เชื่อว่าทุกคนที่มีสมุนไพรใกล้ตัว
อ ม
หยิบมาใช้เถิดอายุจะยืนด้วยเพราะทุกตัวสามารถนำมาต้านอนุมูลอิสระสร้างความสวยงามสร้างความสง่างามสร้างมูลค่าและมีรายได้ในอนาคตประเทศไทยของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดระยองเนี่ยจะเป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นแหล่งที่สามารถสร้างอาหารที่ปลอดภัยสู่อินทรีย์แล้วก็จะเป็นครัวโลกได้ด้วยค่ะถ้าเรามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำไม่มองข้ามแล้วก็อย่าทิ้งสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากนักนะครับแล้วก็เอามา สร้างการถนอมอาหารในลักษณะแบบนี้น้องเจี๊ยบ
ค่ะจากที่ท่านดร.วัฒนาได้พูดมาเป็นข้อมูลที่ดีนะคะสนใจมากเลยทีเดียวค่ะแต่ข้อมูลโดยละเอียดเนี่ยเราต้องเข้ามาเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้เป็นกลุ่มหรือว่ามาเป็นครอบครัวหรือมาเองคนเดียวได้ไหมคะท่านดร.
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะที่นี่เปิดตลอดนะคะแล้วก็ถ้าใครจะมาที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพระบบธรรมชาติก็
คะ
search ข้อมูลได้
ค่ะ
ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ติดต่อมาถ้าจะมาดูงานโดยคณะก็ได้เพราะว่าปีปีหนึ่งเนี่ย มีผู้มาดูงานหลายจังหวัด
ค่ะ
นะคะหลายภาคด้วย ก็เราก็ได้ถ่ายทอดความรู้ไปแล้วก็ทำการประเมินผล
ค่ะ
ในการประเมินผลสิ่งที่สำคัญที่สุดเรารู้แล้วว่า ครั้งแรกเขาไม่นึกว่าเขาจะได้องค์ความรู้ที่สนุกสนานด้วย
ค่ะ
และได้สิ่งที่นำไปใช้ในครัวเรือนและให้กับชุมชนได้ด้วยงั้นอสม.และก็ชาวบ้านเนี่ยถือว่าเป็นคนหลักที่สำคัญรวมทั้งพระด้วยนะคะ
ได้ ค่ะก็เป็นการเรียนรู้ที่ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ของเราในอนาคตได้นะคะสนใจรายละเอียดก็มาที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพระบบธรรมชาติได้นะคะอยู่ที่ตำบลชากระบกค่ะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะหมู่ที่ 9 ค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะได้ข้อมูลดีๆค่ะจากท่านดร.วัฒนาบันเทิงสุขนะคะซึ่งท่านเป็นนักวิชาการของศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพระบบธรรมชาตินะคะอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยสามารถต่อยอดได้ติดต่อเบอร์มาถ้าสนใจมากกว่านี้นะคะวันนี้ข้อมูลดีๆ มีที่นี่ค่ะให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรใกล้ตัวดูแลสุขภาพกันณวันนี้นะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายแข็งแรงในอนาคตข้างหน้าก็คือเป็นการใช้สุขภาพบำบัดด้วยธรรมชาติเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ วันนี้ขอบคุณท่านดร.มากค่ะ
สวัสดีค่ะนางเจี๊ยบ
คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลดีๆแล้วนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวสามารถที่จะแปรรูปเป็นหลากหลายอย่างได้นะคะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในรายการค่ะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับผู้ร่วมรายการกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ